สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เราจะมาเรียนคณิตศาสตร์ เรื่องการแก้โจทย์ปัญหาการบวก นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ หลักการแก้โจทย์ปัญหามีทั้งหมด 4 ขั้นตอนนะคะเด็กๆ เรามาดูขั้นที่ 1 นะคะ เด็กๆต้องทำความเข้าใจโจทย์ก่อนค่ะ อ่านโจทย์ให้เข้าใจ และตีความหมายโจทย์ให้ได้นะคะ ต่อไปเป็นขั้นที่ 2 นะคะเด็กๆ ขั้นที่ 2 ขั้นวางแผนแก้โจทย์ค่ะ เด็กๆต้องวิเคราะห์ให้ได้ว่า โจทย์ต้องการอะไร ขั้นที่ 3 นะคะ ขั้นดำเนินการตามแผนที่เราวางไว้ โจทย์ต้องการถามอะไร โจทย์กำหนดอะไรมาให้เรา และขั้นสุดท้ายขั้นที่ 4 ขั้นแสดงวิธีทำและตรวจหาคำตอบนั่นเองค่ะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูแอ้ก็มีข้อสังเกตเกี่ยวกับคำที่สื่อความหมายการบวกมาฝากเด็กๆกันนะคะ ซึ่งคำเหล่านี้จะทำให้เราสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างคำเช่นคำว่าและ รวมกับ ให้มา ทั้งหมด ซื้อมา เพิ่มขึ้น รวมกัน ได้รับอีก มากกว่า รวมทั้งหมด ไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆสามารถวิเคราะห์คำเหล่านี้ได้ เด็กๆก็สามารถวิเคราะห์โจทย์การบวกได้นั่นเองนะคะ เด็กๆจำข้อสังเกตให้ดีนะคะ เรามาดูตัวอย่างโจทย์ปัญหาการบวกกันเลยค่ะ ฉันมีเงิน 250 บาท พี่มีเงิน 350 บาท ฉันและพี่มีเงินรวมกันกี่บาท ข้อสังเกตอยู่ตรงไหนคะเด็กๆ คำว่าอะไรคะ ตอบกันได้ไหมเอ่ย คำว่ารวมกันนั่นเองค่ะ เราไปดูข้อที่ 2 นะคะ ร้านค้ามีปากกา 110 ด้าม ซื้อมาเพิ่มอีก 114 ด้าม ร้านค้ามีปากกาทั้งหมดกี่ด้าม สังเกตคำเอ่ย คำอยู่ตรงไหนคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ซื้อมาเพิ่มอีกนั่นเองค่ะ และก็มีคำว่าทั้งหมดด้วยนะคะ ต่อไปเราไปดูโจทย์ข้อที่ 3 กันเลยค่ะ วันนี้รถไฟวิ่งในสวนสัตว์ รอบเช้ามีคนขึ้นรถไฟ 598 คน รอบบ่ายมีคนขึ้นรถไฟ 752 คน วันนี้มีคนขึ้นรถไฟทั้งหมดกี่คน สังเกตคำกันนะคะ มีคำว่าอะไรคะเด็กๆ คำว่าทั้งหมดนั่นเองค่ะ ต่อไปตัวอย่างที่ 4 นะคะ วิทยุราคา 1,890 บาท โทรทัศน์ราคามากกว่าวิทยุ 7,250 บาท โทรทัศน์ราคาเท่าไหร่ เด็กๆสังเกตคำในโจทย์นะคะ ว่ามันมีคำว่าอะไรเอ่ย คำว่ามากกว่านั่นเองค่ะ
ลุงขายข้าวได้เงิน 4,525 บาท ขายข้าวโพดได้เงิน 2,470 บาท ลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงินกี่บาท เด็กๆทราบไหมคะว่าโจทย์ข้อนี้ถามอะไรคะ ในข้อนี้สิ่งที่โจทย์ถามคือลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงินกี่บาท ถ้านักเรียนสังเกตนะคะจะเห็นว่ามันจะเป็นประโยคคำถามค่ะ และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างคะ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือลุงขายข้าวได้เงิน 4,525 บาท และขายข้าวโพดได้เงิน 2,470 บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันดูนะคะ จากโจทย์ที่บอกว่าลุงขายข้าวได้เงิน 4,525 บาท ขายข้าวโพดได้เงิน 2,470 บาท และโจทย์ถามว่าลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงินกี่บาท เราจะหาจำนวนเงินนี้ได้ยังไง วิธีการก็คือเราจะต้องนำจำนวนเงินที่ลุงขายข้าวได้ มารวมกับจำนวนเงินที่ลุงขายข้าวโพดได้ใช่ไหมคะ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้แบบนี้ค่ะ 4,525 บวกด้วย 2,470 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม จากประโยคสัญลักษณ์เราสามารถนำมาเขียนแสดงวิธีทำได้แบบนี้นะคะ ลุงขายข้าวได้เงิน 4,525 บาท ขายข้าวโพดได้เงิน 2,470 บาท ลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน 4,525 บวกด้วย 2,470 เท่ากับ 6,995 บาท คำตอบคือลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน 6,995 บาทค่ะ เรามาลองตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ จากคำตอบที่ได้ว่าลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน 6,995 บาท เรามาดูว่าเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลหรือไม่นะคะ จากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ ลุงขายข้าวได้เงิน 4,525 บาท ซึ่ง 4,525 บาท มีค่ามากกว่า 4,500 และลุงขายข้าวโพดได้เงิน 2,470 บาท ซึ่ง 2,470 มีค่ามากกว่า 2,400 ถ้าเรานำ 4,500 รวมกับ 2,400 ก็จะมีค่าเท่ากับ 6,900 ดังนั้นคำตอบที่บอกว่าลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน ควรจะมีค่ามากกว่า 6,900 ซึ่งเราหามาแล้วนะคะว่าลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน 6,995 บาท ซึ่ง 6,995 บาท ก็มีค่ามากกว่า 6,900 ดังนั้นคำตอบที่บอกว่าลุงขายข้าวและข้าวโพดได้เงิน 6,995 บาท จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลค่ะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ น้องมีเงิน 18,612 บาท พี่มีเงินมากกว่าน้อง 5,435 บาท พี่มีเงินกี่บาท ในข้อนี้โจทย์ถามอะไรคะ นักเรียนทราบไหมคะ ในข้อนี้โจทย์ถามว่าพี่มีเงินกี่บาท และโจทย์กำหนดอะไรมาให้คะ โจทย์กำหนดมาให้ว่าน้องมีเงิน 18,612 บาท และพี่มีเงินมากกว่าน้องอยู่ 5,435 บาท เรามาวิเคราะห์โจทย์กันดูนะคะ จากโจทย์บอกว่าน้องมีเงิน 18,612 บาท และพี่มีเงินมากกว่าน้องอยู่ 5,435 บาท ถ้าวาดรูปจะเป็นแบบนี้นะคะ เงินของพี่ก็คือจำนวนเงินของน้อง รวมกับจำนวนเงินที่พี่มีมากกว่าน้องอยู่ 5,435 บาท เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้คือ 18,612 บวกด้วย 5,435 เท่ากับช่องสี่เหลี่ยมค่ะ จากประโยคสัญลักษณ์เราเขียนแสดงวิธีทำได้ดังนี้นะคะ น้องมีเงิน 18,612 บาท พี่มีเงินมากกว่าน้อง 5,435 บาท พี่มีเงิน 18,612 บวกด้วย 5,435 เท่ากับ 24,047 บาท คำตอบคือ พี่มีเงิน 24,047 บาท เรามาตรวจสอบคำตอบกันดูนะคะ จากคำตอบที่บอกว่าพี่มีเงิน 24,047 บาท เราจะตรวจสอบจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้นะคะ ในโจทย์กำหนดให้ว่าน้องมีเงิน 18,612 บาท ซึ่ง 18,612 บาท มีค่ามากกว่า 18,600 และพี่มีเงินมากกว่าน้อง 5,435 บาท ซึ่ง 5,435 มีค่ามากกว่า 5,400 ถ้าเรานำ 18,600 รวมกับ 5,400 ก็จะมีค่าเท่ากับ 24,000 ดังนั้นเงินของพี่ควรจะมีค่ามากกว่า 24,000 นะคะ ซึ่งเราหามาแล้วว่าพี่มีเงิน 24,047 และ 24,047 ก็มีค่ามากกว่า 24,000 ดังนั้นคำตอบที่บอกว่าพี่มีเงิน 24,047 บาท จึงเป็นคำตอบที่สมเหตุสมผลนะคะ